สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ กับวิถีชีวิตของแม่เหมียวอยู่ประเทศฟินแลนด์จ้ะ มื้อนี้แม่เหมียวพาอยู่ในบ้านพักนะคะ บรรยากาศข้างนอกคือฝนจะตกนี่จ้ะ บ้านแม่เหมียวอยู่ติดถนนนะคะ บ้านพักนี่ก็อยู่ติดถนนรถก็วิ่งไปวิ่งมาหลายหลายค่ะ เสียงรบกวนจังใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ แม่เหมียวพามาเบิ่งผักจ้า ผักที่แม่เหมียวโรยไว้เพิ่นกำลังงาม แล้วก็ต้องหาพื้นที่ขยายจ้ะ แต่ข้างนอกก็ยังเอาออกบ่ได้อยู่ เพราะว่าบรรยากาศยังหนาวจ้ะ แม่เหมียวต้องย้ายเพิ่นลงกระถางหรือว่าลงตรงนี้ละจ้ะ ลงเบียดเบียดกันไว้ก่อน ตรงนี้เพิ่นเป็น ผักกาดค่ะ เอาแบบนี้นะคะ ก็พอที่จะขยายได้แล้วนี่ค่ะ ต้นเพิ่นก็ใหญ่พอสมควรพอขยายแล้ว ส่วนตัวนี้เป็นกะหล่ำปีจ้ะ ก็พอขยายออกให้ต้นเพิ่นใหญ่แล้ว ตรงนี้เป็นสลัดแก้วนะคะ แบบห่อๆนะจ๊ะ อันนี้ยังบ่โตปานใดยังบ่ขยาย แต่ตรงนี้เป็นผักเคลค่ะ ผักเคลนี่ก็พอออกแล้วนะคะ บางต้นก็เริ่มใหญ่แล้วต้องเอาออกแล้วจ้ะ แล้วก็สลัดนี่คือกันจ้ะ สลัดนี่ก็พอขยายออกแล้ว เพราะว่าสลัดนี่เพิ่นจะเป็นกอใหญ่ๆนะจ้ะ ถ้าเฮาบ่ออกไปขยายเพิ่นก็จะบ่เป็นกอใหญ่ ส่วนนี้ก็ เป็นต้นหอมหัวใหญ่ได้จ้ะ อันที่สีแดงสีขาวนะแม่เหมียวลงนี่ไว้นิดหน่อย แล้วก็ทางนี้เป็นกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งก็ต้องขยายออกเนาะค่ะคันอยากให้เพิ่นเป็นกอใหญ่แล้วก็มีดอกทางนี้ก็เป็น หัวหอมนะคะ หัวหอมที่เป็นหัวน้อยๆนะจ๊ะ ที่แม่เหมียวซื้อมาทดลองปลูกก็ถือว่าใช้ได้อยู่จ้ะ งอกทุกต้นเลยจ้ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นผักชีหอมจ้ะ ผักชีหอมนี่แม่เหมียวซื้อมาจากฟินแลนด์เท่านี้ล่ะ เป็นซองแบบนี้เกิดดีอยู่จ้ะงอกดีอยู่ นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนที่หอมแปลงนี่เป็นเม็ดผักชีหอม เอ่อที่เป็นถุงนะจ๊ะที่เขาซื้อมาไว้ทำกับข้าวแม่เหมียวมาทดลองเพาะมึงก็เกิดคือกันจ้ะ เกิดดีงอกดีคือกันก็ถือว่าใส่ได้นะจ๊ะ แล้วกระทั่งนี่เป็นต้นแตงนะคะ ที่แม่เหมียวซื้อต้นเพิ่นมาปลูก ลูกเพิ่นเริ่มโตแล้วค่ะ แล้วก็มีลูกออกมาอีกนี่จ้ะ ก็ถือว่าพอได้ชื่นชมอยู่สามยูแปดสิบที่เฮาซื้อเพิ่นมานะจ๊ะ แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศตรงนี้ก็กำลังเริ่มมีลูกจ้ะ มาเบิ่งว่าเฮาสิได้กินหลายปานใดเนาะจ้ะ มะเขือเทศนี่แม่เหมียวซื้อมาหนึ่งต้นคือกันจ้ะสามยูแปดสิบแตงต้นนี้คือกันแม่ทดลองปลูกปีนี้ อันนี้เฮาซื้อมาจากในนี่กระเจ้าเลยนะคะ แล้วก็ส่วน ตัวนี้สะระแหน่ตัวนี้เป็นสะระแหน่ที่ซื้อจากในห้างมากิน ตัดกินแล้วก็เอา ลำต้นเพิ่นมามาลงตรงนี้จ้ะ เพิ่นกำลังแตกจ้ะเบิ่งเลยงามงามงามจ้ะ แล้วก็ ขึ้นช่ายคือกันนะคะ ขึ้นช่ายตรงนี้ แม่เหมียวซื้อมากินแล้วก็ตัดเพิ่นออก แล้วก็เอาเพิ่นมาช่ำลงดินแบบนี้จ้ะ แล้วก็ส่วนสตรอเบอรี่นี่ก็ กำลังออกดอกจ้ะ แม่เหมียวบ่ได้เอาไปลงข้างหลังมันหนาวจ้ะ บรรยากาศยังหนาวสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้แม่เหมียวก็เลยได้แต่เอาไว้ในบ้านผักนี่ล่ะจ้ะ แต่มื้อนี้ต้องหาวิธีจ้ะ ต้องหาวิธีเอาอันผักต่างๆนี่ขยายออกแม่เหมียวว่าจะย้ายผักเคลนี่ใส่กระถาง พอเวลาหน้าร้อนเราจะได้ยกออกได้ เราก็จังหาวิธีอื่นเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่เหมียวไปเตรียมกระถางแล้วก็ไปเตรียมแนวมาตัก ผักออกไปขยายนะคะเขาลองขยายเพิ่นเบิ่งจ้ามือนี้ได้แค่ใดก็เอาแค่นั้นเนาะค่ะไปเตรียมของกันจ้า เมื่อกี้แม่เหมียวได้ไปตักผักเคล มาลองปลูกในกระถางมึงจ้ะลองปลูกสองกระถางนะคะ เลือกต้นที่เพื่อต้นใหญ่ก็มูจ้ะมาลงกระถาง แล้วก็ส่วนตรงนี้คือ ผักนี่นะคะ ผักกาดห่อตัวนี้จ้ะลองมาปลูกตรงนี้ แม่เหมียวจะพามาตักเอาต้นสลัดต้นใหญ่ๆ ออกไปปลูกนะคะ นี่ค่ะ เพราะถ้าเฮาบ่เอาออก ไปขยายต้นเพิ่นจะบ่ใหญ่จ้ะ มันจะเบียดเบียดกันอยู่แบบนี้ แม่เหมียวก็จะเลือกออกนิดหน่อยนะคะปลูกสักแถวสองแถวรอให้เพิ่นใหญ่พร้อมนะจ๊ะ จะเอาออกไปทั้งหมดตักเยอะๆเลยก็ยังอ่อนแอเกินไป จากนั้นแม่เหมียวจะมาตักต้นกวางตุ้งนี่นะคะ เพื่อจะเอาไปปักแซมๆไว้กับกระถางของต้นผักแป้นจ้ะ แม่เหมียวต้องการให้ต้นเพิ่นบางๆออกแน่ให้ต้นเพิ่นใหญ่นะคะ เอาเดี๋ยวเราไปทดลองปลูกต้นสลัดกันเลยจ้ะ นี่คือต้นสลัดที่แม่เหมียวตักมาเมื่อกี้นะคะ ได้ปลูกได้สามแถวจ้ะ หนึ่งสองสามแล้วตรงนี้ก็เป็นผักกาดขาวฮอนี่จ้ะเอาสองแถวแล้วตัวนี้ก็เป็นผักเคลจ้ะเอาแถวหนึ่ง ต้นก็ยังบ่ใหญ่ดีปานใดจ้ะทดลองเบิ่งก่อนเดี๋ยวทิ้งไว้สักหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ รอเวลาที่บรรยากาศเพิ่นอุ่นขึ้นเราก็จะได้เอาไปขยายข้างนอกได้จ้ะแต่ตอนนี้ถ้าจะขยายก็ยังน้อยอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปตักเอาต้นกวางตุ้งต่อจ้ะไปปลูกข้างนอกเนาะ นี่คือต้นกวางตุ้ง ที่แม่เหมียวตักออกมาจากด้านในจ้ะจะเอามาปลูก เดี๋ยวแม่เหมียวปลูกแล้วทั้งหมดให้เบิ่งจ้ะบ่มีหม่องตั้งกล้องดีๆมันล่มจ้ะ ผักกวางตุ้งที่แม่เหมียวได้ตักออกมาจากด้านในก็ได้ลงปลูกแล้วนะคะ ปักลงแซมๆกับต้นผักแป้นนี่ล่ะจ้ะ ผักแป้นก็บ่รู้ว่าจะรอดบ่เอาออกมาตั้งแต่เริ่มมีแดดใหม่ๆจ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะรดน้ำเพิ่นแล้วจากนั้นก็จะ อ่าคลุมผ้านะคะ ผักเคลนี่แม่เหมียวก็ลงกระถางไว้สองถางก็ยกเข้ามาแล้วจ้ะข้างนอกอากาศมันหนาวหลายลมแห้งแม่เหมียวเก็บเข้ามาข้างในแล้วนะคะเดี๋ยวก็คงจะทำการ อ่าย้ายผักลงปลูกแค่นี้จ้ะรอไว้จักอันหนึ่งอาทิตย์รออากาศร้อนก็นี่แล้วก็อ่าให้ต้นเพิ่นแข็งแรงก็นี่ก็ค่อยจะเริ่มขยายนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ